คลิปนี้เรามาดู ถนน สายดอกคูนของอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ดอกคูนก็คือดอกราชพฤกษ์นะครับก็จะออกดอกสีเหลืองทั้งต้น ก่อนออกดอกก็จะทิ้งใบนะครับ ดอกสีเหลือง บานก่อน สงกรานต์ก็จะบานต้นเดือนเมษาเป็นต้นไปนะครับ นี่ก็กรมทางหลวงชนบทมาปลูกไว้ริมทาง ให้ดอกสวยงามนะครับพูดถึงว่า เป็นจุดเด่นของประเทศเรานะครับน่าจะมีเทศกาล ชมดอกคูนนะครับ เหมือนเทศกาลชมดอกซากุระของประเทศญี่ปุ่น ผมคิดว่าถ้าปลูก เยอะๆนะฮะให้ให้มันบานพร้อมกันเนี่ยมันก็จะเป็น ตัว เชิญนักท่องเที่ยวมาได้ที่เราเห็นข้างหน้าเป็นภูเขาคือเขาพญาเดินธง อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีก็เป็นจุดชมวิวเขื่อนป่าสักที่สวยที่สุด ใครที่มาจากอำเภอพัฒนานิคม มาชมเขื่อนป่าสัก แล้วก็อย่าลืมมา เขาพญาเดินธงได้นะครับเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม ที่นี่ทางบริษัทเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี ก็จะทำโครงการร่วมกับป่าไม้ฟื้นฟูป่าต้นน้ำป่าสัก นะครับก็จะปลูกต้นไม้ข้างบนให้สวยงาม นะครับอำเภอพัฒนานิคมมีแหล่งท่องเที่ยว เยอะนะครับเป็นอำเภอที่ คนจะไม่ค่อยรู้จักมากรู้จักแต่เขื่อนป่าสัก นี่อีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ของการมาชมดอกคูนแล้วก็ มาเที่ยวเขาพญาเดินธง ครับจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ